นนีเป็ขังที่เจ็ดตรงกับวันที่16พฤศจิกายนพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายสุวรรณจีรมกรขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและและเป็นอาจาริยาบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญชูเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวะเลสุอัตตาลาคาฉันตุเทวตาสัตถธรรมมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคะทังสัคเเกเมจรูเปคิริสิขาราตเตจันตลิกเ สวดนำ้ำมังกรสิริขา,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 าหานโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจริยาคาถา นัตติเมสรานังอัญญังกุฏโธเมสรานังวะรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานัตติเมสรานังอัญญังสัมโมเมสรานังวะรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานัตติเมสรานังอัญญังสังโฆเมสรานังวะรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตชายาสปปานินางปุเรตวาปารามีสัพพาปตัตโตสัมปोทิมุตตมวังเอเตนะสัจาวังเจนะมาโหนตุสาภุปัตถวามหาการุณิโกนาโถิตายาสปปารินางภูเรตวา ปารามิสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเตนะมาหตุนโตสุปาปุปปัทวามหาการุณิโกนาโทสุขายาัพพปานินาปุเรตวาปารามิสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเตนะมาหตุสโตซาปุปปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอากาสมัยามะควาสาเกส,สเตุวิหารติกปิปะวาตุสมิงมาวาเนมาตาภิกขุสังเคณสาติงปันจมเตหิภิกขุสเตหิทัพเเหวารันเตหิตเตหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะ สันนิปติตาหวนติปะกวาณตางทาสนายะภิกขุสังคันจะอะระโคจะตุนนาสุทาวะากายกานางเทวานางเอตารโหสียังโขปะกวาลาเกสุวิหารติกะพิระวาทุสมิมหาวเนมาตาภิกขุสังเขนะสัติปันจะมาเตหิภิกขุสเตหิัาเพเหวาอะระหันเตหิตาตติต เโรกาธาตุวิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติปะกวันตังทาสนานยาภิกขุสังคันจะยันนูนะไมยามปิเยนะปะกวาเตนุปสังกมือยามะอุปสังกมิตวาปะกวาโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยยามาติอาตะโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภะวะปุริโสสามมจิตังวาปาหัง ภาษาเอยยาสายต่างวาภาหังสามมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวตุอันตาไิตาพระกวะโตภูรโตปาตุลังตุอาดโคตาเทวตาพระกวันตังอาภิวาเทตวาเอกมันตังอาถังตุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาพระกวะโตสันติเกบังคาตังอาบาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายา สมมาคตตอาคัตตาไม่มังธรรมะสมมยยังทักิตาเยวาปราชิตสังขันติอะระโคอปราเทวตาปะกะวะโตสันติเกอ์มังกาถังอภาสีตาลพิขโวสมาทางสูจิตตังอาตโนุจุกรรมกังสูสารถิวเนตตานิเขตตะวันยินริยานิลาขันติปันทิตาติ อัตโคอภปราเทวตาปะกวโตสันติเกอิมังกาทังอภาสติเจตวาคีรังเจตวาปรีคังอินทกีรังโอหะจามเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจากุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโคอภปราเทวตาปะกวโตสันติเกอิมังกาทังอภาสติเยเกติพุธังสราณัตตาเสนะเต กามีสันติปายภูวิมหายยะมันสังเตหังเทวการยงปริกูเรสันติเตตะโคปะกะวาปิกูอามันเตติเยปุยเยนะพิกเวทะตุโรกัตถาตุสุเทวตาสันนิปติตาหวนติตถาขตังทัสนาญาปิกูสังทันจะเยปิเตพิกเวอสุมติะมัมธานังรันโตสัมมาสุขาเตสัมปิ พะวันตานางเอตาปละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอตุสิยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกเกเวพวิสันตินาคตมาทานางอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปิพะวันตานางเอตาปละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสิยถาปิไมหังเอตละหิอาทิคิตามิภิกเกเว เทวกายานามานิกิตติสามมิภิกขเวเทวกายานามานิเทติติสามมิภิกขเวเทวกายานานานมานิสังสุนาราสาทุตังมนสิกโรธาภาติสามมิสีวังปันเตติโกเตภิกขุปะควโตปัจจโสสุปะขวาเอตตะโวจะสิโรกมนุสกัสสามิยถาภุมมาตัสทิตาเยติตา สิริข้าพรางปะหิตตตาสมาหิตาปูตุสีหาวสัลลีนาโลมังสาพิสัมพุโนอทาตมะสาสุตาวิประสันนมนาวิราภิโยปัญจสเตสวาวเนกาปินวัตเทเวตะโตอามันตยิสัตถาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโอเตจาตาปะมักกะลุงสุตวาปุตตะ สาสนาเตสัมปาตุลหูยานังอมุสาทัทสาังอเปเกสาตัตมาทักุงสาสังอาธาสัตริงสตังเอเกสาสนาเงาอนุสานมัตัสุงอเปเกนันตัตมาทักขุงศิสาสภพพุตาหุนตันจาสาพังอภิญญาญาวมะกิตวันรัตภูมาตโตอามันตยิสัตสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถา ยิสามิกิราหีนุกุปปโซสัตตาสาวยาคขาภุมมากาปิละวัตตวัยที่มันโตชุติมันตวันนวันโตยัสติโนุมทมาณาอภิกามุงปิกูนังสมิติงูนังชาสาสาเหมวตายาคานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนุมทมานาอภิกามุงปิกูนางสมิติงุนา สาตาคีราติสาสายากขานานัตะวันนิโนอิธิมันโตชุตติมันโตวันลวันโตยสัสินุโมทมานาอวิกามูภิกขูนังสมิติงหมุนังอิเจเตโสลาสาสาสายากขานานัตะวันนิโนอิธิมันโตชุตติมันโตวันลวันโตยสัสินุโมทมานาอภิกาโูภิกขูนังสมิติงหมุนังเวสาณิตาปันจตตายาขานานัตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัตติลมุทมานาอภิการุณมิขุนางสมิติงุนางกุมพิโรลาชาไคโกเวปุลสัานิเวตนางพุญโยนางสตาสาสังยักษานางปยญรุปปาสติกุมพิโรลาชาไคโกโสปปาฆาสมิติงุนางปุริมันจะทิสังลาชาทศารถภาษาสติกันธปานัง อาทิปติมหาราชายาสัติโสปุตตาปิตัสสะพะอวอินนามามหาปะไรที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัตสีโนโมทวานา,าภิกามุงภิกขูนางสมิติงนางทักกินันจติสังราชาวิรุโณตับปาสาตติปุพันธานาง ปติมหาราชายตัสโสอุตตปิตัสสาพาโออินทนามามหาพรายที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสินุโมทมานาภิกามูภิกขูนางสมิติงวนา มัจชีมันจะทิสังราชาวิวปกโคปัสสาสตินาคานางาทิปตีมหาราชาญาติโสปุตตาปิตัสสะพ้าโวอินทนามามหาพราลยทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาติโสโนโมธามานาหะพิกาวุภิกุนางสมิติงรังอุตลันจะทิสังราชากุวโลตับปัสสสติอยากคานางาทิปตีมหาราชายาติโสปุตตาปิตัสสะพ้าโว อินนามามหาปรายที่มันโตชุติมันโตวันทวันโตยสัตตินุโมทัมนาอภิกามูภิกขูนางสมิติงูนางปุริมาติสังฆาตตารัโธโสกิเนนวิรุณนโกปัจจิเมนวิรูปัพโคภูเวโรุตรลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชารรมตาตุตุโรทิสาทัฏธลรมนาอาทังสุวเนกาปินวัตเทวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจนิกาตถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตธาชนโนกามเสตโตจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาาโอมันโยจะเทวสูโตจะมาตะริจิตาเสโนจะพันทโพโหนโอราชาชโนสะโอะอาคูปัญจาิโคเจวะติมพระรูสุริวัจสาเอเตจันเยจราชาโนพันนภาถาราชุพิโมตมานาพิกามูปิกูนางสมิติงูนางอาทาคู นาภาษานาคาเวสาลาสหตัสกากัมัารัตตาคูบายาคาสหหายติพิยามุณธาตาตารถาจากูนาคายาสติโนเอราวัณโนมหนาโคโสปาคาสมิติงุันังเยนาคาราเชสาสารันติทิพปาทิจาปักขิวิตุจจักูเวหายสาเตวะนมัจปัตตาจิตตาทุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคาราชานมาสติสุปันโตเกมวกาติพุทโธ สัญไรวาจาหิุปายันตานาคาสุปันนาสุลมกัางสุพุธังชิตาวชีรหัตเทนะสมุทังสุราสิตาทาโตวาสวัตเสเตอีทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามาวิสนาสุราทานุเวขาสาวปปจิตติสุสติจปาาลาโทนมุติสาสตัญจารีิบุตรานังสัพเพเวโรจนามกาสันไรเทวาพรินเสนัง သာဟုပတ္တမှုပါကမုံသမ္မယောทานိပတ္တံเตภิกฺขูนางสมิติงวนังอาโปတเถวาปทเวเตโชวาโยทถาคမှုဝရုနာဝရုနာเทวาโสมောညဇສະလာမေတ္တာကရုဏာကာယิกာအာဟုเทวาယသတိโนသเสเตသတ္တကာယာသပ္ပေနာနသဝန္နိနိရောဣတိမန္တောသုတ္တိမန္တောဝန္နဝန္တောယသတိโนမောတမနာภิกฺขามုံภิกฺขูนางสมิติงวนัง เวตทจตเทวาสาฮารีจะสมาทูเวยมาจันทัสูปริสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุรสูปริสาเทวาสุยมาคูปุรกิตากขัตตาเนปุรกิตวาคูมันทวลาหกาวาสูนังวาสโวเสโทโากโกปากคาปุรินโทตาเสเสตัถากายาตเพนนานตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตตินูโมทมานาภิกกาุมภิกูนางสมิติจงวนา อาทาคูสาคูเทวาชรมาคิสิคาริวาอาริตกาจจโลชาจะอุมาปุกพานิพาสีโนวรุณาธามาจ่าอจุตาจานีกาสูเลยย่าลุจลาอาคูวาคูวาสาวเนสีโนทาเสเตสสถากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทมาณาอวิกาุงภิกขุนางสนิติงวนา มานาหมาสมานามนุสามานุสุตสมากิจธาปุตุติกาคูวากูมโนปุตุติกาอาชาคูหันโยเทวายเจโรหิตตวาสติโนปารคาหมาปารคาคูเทวายสสิโนทาเสเตตัสากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยาสติโนมุทมานาอภิกาุงปิกูนางสมิติงูนาง สุขากะลุมหาลุณาคูเวกันสาสหะโอตารกัยหาปามโมคาคูเทวาวิจักนาสัทธารมตาหังขจามิสกายสติโนทานะยังอาคาปุชนโยติสาอุวาสติทาเสตเถสตากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะตติโนมุตมานาอภิกกามุภิกขุนาสมิติงุรัง เขมิยารนตายามากัสกายนสัตติโนสัมพิตการามาเตถาโชตินามาจะารสวานิมมานันติโนอาคูวัาคูปรนิมิตาธาเสตเตทัตถากายาตเปนานาตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนมุตมานาอภิกกาโมภิกขูนางสมิติงุรางสัตเทเตเทวานิกายาตเปนานาตตะวันิโนนามันวะเยนะอากันยุงเยจันเยติสาสหะ อุตจติมาขีรางโภพตินน้ำนาสวังทักเขโมฆาตรลังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุคมาปรมัตโตจาปุตใตยทิมโตสาสันนางกุมารติโสจากโสปค้าสาริิงุนางสหัสพรมมโรกานางมาพมาภิตติติอุปปันโนชุติมันโตวิมากายโยยัสสิโส ชาเตชาอิสราคูปัจเจกัสวัตติโนเตสันจามาจตวาคาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเดเทเวสัพหมเกมาลเสนาภิกามิปัสสากานัตมันทิยังเอธาคันธาพันธาราเกนะพันธมัตถุธมัมตาปาิวาเรธามาวมุนจิตโกจินังอิติเตธามหาเสโนกันหาเลนังเปตยิปานินาตละวาหัจจาลัง กัตเตเพระวังยาถาปวุสโกเมโคธานัญโตสวิชุโกตถาโตปัสุดทาวติสามุโธตะยังวเตตันจะสัพังอภิญญาแะวักกิตวันตะคุมาตะโตังวันตะยีตัตสาสาวเกสาศเสนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาทาภิกโวเตจอาตปะมะกะลุสุตวาพุทธาสาสาสนลังวิจลาเคหิปักามุงเนสังโลมังปีเฉยุ สัพเพวิชิตสังขามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ